เอานั่งดีๆอย่ามายิ้มใส่อุบอิบ
ยืนตรง ยืดตรงๆคนที่
อาบน้ำบ่
เออ อนาวินยืดตรงระวังอนาวิน
ยืดตัวตรงๆยืดตัวตรงๆอืม พอเต็มเต็มจออีกแล้ว วันจันทร์มือใหม่ เริ่มต้นอาทิตย์ใหม่เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ ขาดโรงเรียนหลายบ่ ส่วนมากก็มีแต่ผู้หญิงมาผู้ชายก็ มาลำมกอยมา หลับตาลงดีๆหลับตาสิไม่มืดบางอย่างก็เดี๋ยวนี้บอกกอกใส่หัวมันในหน้าหมี หายใจเข้าพุทหายใจออกโทอยู่หั่นล่ะ พุทโธพุทโธอยู่หั่นติ หัดปล่อยวางพุทโธบ่มีซ้ายบ่มีขวาบ่มีหน้าบ่มีหลัง พุทโธพุทโธ หายใจเข้ากับพุทหายใจออกกับโธหายใจเข้าพุทหายใจออกกับโธเป็นการปล่อยวางอารมณ์ บ่ต้องคิดไปหน้ามาหลังบ่ต้องไปหยังส่วนระยะเวลา ห้านาทีสิบนาทีเฮ็ดได้บ่ตัว เป็นการฝึกสติ ฝึกสติระลึกรู้ว่าบ่ต้องคิดไปไสบ่ต้องไปไสมาไส สติจดจ่ออยู่กับพุทโธซั่นน่ะ จดจ่ออยู่กับลมหายใจอยู่กับพุทโธลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโธ เฮ็ดอยู่จั่งซี้เฮ็ดยามใดก็มีเวลาว่างก็เฮ็ด บ่มีเวลาว่างก็เฮ็ด เพราะว่ามันอยู่กับลมหายใจ ว่างก็หายใจบ่ว่างก็หายใจแสดงว่าพุทโธนี่อยู่ได้ทุกลมหายใจ อันนี้แห้งดีขึ้นไปอีก เพราะการเป็นการรู้ตัวเป็นการ ระลึกรู้เป็นการรู้ในตัวเองอ่ารู้ตัวเองรู้ระลึกรู้ตัวเองเป็นการ เข้ามาเบิ่งเจ้าของได้ เข้าเบิ่งเจ้าของก็ได้ง่ายส่วนมากคนอยากไปเบิ่งแต่ข้างนอกไปเบิ่งแต่ผู้อื่น ผู้ที่เบิ่งเจ้าของนี่เบิ่งยาก การที่สอนเจ้าของก็ได้ยากแต่แต่ว่าสอนผู้อื่นน่ะง่ายอยากสอนผู้อื่นอยากสอนผู้นั้นอยากสอนผู้นี้ อยากบอกผู้นั้นอยากบอกผู้นี้อยาก ได้อันผู้นั้นอยากได้ผู้นี้อยากเฮ็ด โกรธผู้นั้นอยากโกรธผู้นี้อยากจังซั่นซี้มันก็เลยเห็นง่ายเพราะว่าใจมันไปเบิ่งแต่ข้างนอกมันบ่ค่อยเบิ่งเจ้าของคนที่สิเบิ่งเจ้าของคนที่สิเข้ามาดูแลเจ้าของมาเบิ่งเจ้าของนี่ได้ยากหาหาคนยากเฮานี่เป็นคนส่วนน้อย ที่เขามาเบิ่งเจ้าของเนี่ย หัดไว้หัดให้มันมาเบิ่งเจ้าของไว้เบ้าอยู่ซุมื้อนี่ก็ มีผู้ใดได้คิดได้อ่านไปขอคิดขออ่านจักเทื่อบ่หรือมันแล้วไปเพราะแล้วมือเพราะสมบัติน้ำบ่ตายไปซื่อๆอยากให้พากันเฮ็ดเห็นเป็นชีวิตจิตใจเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นลมหายใจทุกลมหายใจเข้าออกนั่นล่ะ อันนี้ก็เป็นการฝึกฝึกแล้วผู้ใดสิได้ดีก็โตผู้ฝึกนั่นแหละได้ดีเฮ็ดดีก็ได้ดีเฮ็ดชั่วก็ได้ชั่วอยู่เจ้าของนั่นแหละ ได้ดีแล้วเป็นจังไดได้ดีแล้วก็มีความสุขผู้ใดสิมีความสุขกันผู้เฮ็ดนั่นแหละมีความสุขบ่แม่นผู้เว้าแต่ผู้พาเฮ็ดจะมีความสุขอันผู้ประพฤติปฏิบัติเอาเองนั่นที่ผู้มีความสุข คันอันใจบ่นิ่งบ่ฮู้จัก หยุดบ่ฮู้จักนิ่งหลายก็แล่นแซ่ซายหานั่นหานี่ตำหั่นตำนี่ใจมันแล่นตำไปใจเป็นนายกายเป็นบ่าวซั่นตะบัดนี้ใจมันไปดูรายกายมันก็ไปนำก้นซั่นตะบัดนี้ ใจมันก็ นำหน้าไปร้อยแปดพันประการแต่ว่าร่างกายมันไปนำบ่ได้เบิดนั่นแหละไปได้แต่มอง คักๆมองอดใจบ่ได้ตัวก็ได้ไปมองแต่ว่าหาลางคนก็บ่ฮู้จักอดใจกัน ไปนำใจไปนำลองไปนำอันนี้ก็ ใจที่บ่ได้ฝึกแฮงก็สิไปหลายเข้าไปอีกใจผู้ฝึกแล้วก็ฮู้จักฝืนฮู้จักคิดฮู้จักอ่านเข้าไปอีกอันนี้ก็ไข้เข้าไปเนี่ย เขาบ่ซั่นก็ ไปล่วงไปเรื่อยไปอีกทั่วทีปทั่วแดนไปผลสุดท้ายเป็นหยังกลับมาก็มีแต่ทุกข์กลับมา เมื่อยกลับมาใจเมื่อยล้าปวดหัวปวดสมองกลับมาวุ่นวีวุ่นวายในจิตในใจอันนั้นแหละทุกข์ใจอับคับแค้นแน่นใจ อุกอังคังเข้าอุกอังใจ คิดยาก ลำบากใจนี่แหละอันนี้แหละลำบากใจ สิว่าจังใดมันเป็นจังซั่นเรื่องของมันเป็นจังซั่น เฮาก็พากันฝึกไว้ฝึกบ่ให้มันไปเบิ่ง ใจนี่ตัวเป็นนายใจตัวเป็นตัวพาคิดว่าซั่น คิดไว้ดักมันไว้ตัวนี้แหละมันพาไปก่อนคันไปตัวนี้บ่ไปก่อนคันใจบ่มักมันก็บ่ไปได้เดี๋ยวนี้ มันไปน้ำใจมักใจ อยากได้ซื่อๆแล้วมันก็จะแล่นน้ำไปร่างกายก็ไปน้ำก้นนั่นแต่ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวใจ ไปก่อนแล้วก็กายก็ไปน้ำอันนี้เขาก็คันดันฮู้ว่ามันดีเขาก็สร้าง เป้าหมายสร้างมองไปให้มันตัว มองแรกก็ มองไหนล่ะเป้าหมายใกล้ๆเป้าหมายการเรียนการศึกษาตัว เป้าหมายการเรียนเฮ็ดเรื่องเรียนซะก่อน เรียน <coughs> มีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนนั่นตัวต่อไปก็จะมีวิชาแล้วก็ หาศีลนั่นตัวหาเงินหาทองหาความนี่ก็ว่าไปอีกในส่วนของการใช้ชีวิต ทางโลกเพิ่นแต่ว่า หาแล้วสิหาหยังก็ไปหาความสุขคือเก่าจังบัดได้พากันมาสอนนี่หาความสุขซะก่อนก็ได้สุขจากใจสุขจากความบ่มีบ่มีหยังมีตั้งแต่ใจมีตั้งแต่พุทโธซื่อๆนี่ก็มีความสุขได้ใจบ่วุ่นวีวุ่นวายนั่นแหละใจสิ สงบนาทีสันติปรังสุขังก็คือสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบบ่มีนั่นจ้ะ อ่าคันใจสงบแล้วมันก็มีแต่ความสุขเกิดขึ้นตอน ลองเฮ็ดเบิ่งเป็นหยังคันมันอัน ใจอัน เป็นกังวลเป็นวิตกเป็นกังวลเป็นห่วงนั่นห่วงนี่เป็นนั่นเป็นนี่มันสิทุกข์ส่ำใดก็เบิ่งเอาเจ้าของเออย่ำบ่มีคิดโอ้ยปลอดโปร่งโล่งสบายสดชื่นเหมือนยืนบนเนินเขาว่าไปตัว อันนี้ก็เป็นอีกอ่า วิธีเปรียบเทียบเจ้าของคันบ่ซั่นมันก็บ่รู้จักเปรียบเทียบเจ้าของมันก็มีตั้งแต่สิไปไปน้ำใจต้องการไปน้ำใจปรารถนา ไปน้ำใจแล่นต้นตัวอันนี้ก็ มันเฮ็ดกลับมาแล้วมันสิเป็นจังไดมันเป็นทุกข์บ่ซั่นตัวก็เบิ่งเจ้าของสุขหรือทุกข์สุขส่ำงูแลบลิ้นนี่บ่ว่าซั่นหรือทุกข์หลายกว่าบ่คือเพิ่นว่าบ่ซั่นตัวอันนี้เปรียบเทียบ คันเฮาอยากให้มันไปในทางที่ดีทางที่สุขก็เริ่มสร้าง เป้าหมายเจ้าของสร้างความคิดเจ้าของสร้างการกระทำเจ้าของสร้างแล้วก็ลงมือกระทำซั่นเนี่ยการเริ่มต้นเริ่มต้นก็ต้องเริ่มมื้อนี่ล่ะบ่แม่นไปเริ่มมื้ออื่นเริ่มเดี๋ยวนี้เด้อเด้อ เริ่มสร้างก็เริ่มไปแต่เดี๋ยวนี้ล่ะเริ่มเข้าเรียนก็เริ่มชั่วโมงนี้ล่ะจังซั่น เริ่มตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนบ่แม่นว่ามสามแล้วจังสิตั้งใจเรียนมหกแล้วจังสิตั้งใจเรียน เบิ่งไอ้บาทกับไอ้กบเป็นตัวอย่างนี่ล่ะมสามแล้วก็บ่ก็บ่ทันได้เขียนหนังสือเป็นเขียนชื่อบ่เป็นอยู่มหกก็คือเก่าอยู่ศูนย์ผู้ละห้าสิบหกสิบตัวบ่ทันได้แก้แล้วอยู่กัน มันสิมีจักวิชาเนี่ยนะมันสิไปเริ่มตอนใดคันบ่เริ่มตอนนี้ ไอ้ก็ต้องเริ่มเริ่มให้มันถึงย่ำเริ่มก็เริ่มแต่ตอนนี้แหละมามื้อใดก็เริ่มมื้อนั่นแหละอืมบ่ต้องมีเลิกมีใช่คนหาลางคนก็เป็นค่าเบิ่งเลิกเบิ่งย่ำสิเบิ่งเอาเลิกมื้อนั้นมื้อนี้เอาเลิกเอาใส่จังซั่นจังซี่มันบ่มีดอกเลิกนั่นนะ อืมมื้อใดสะดวกมื้อใดเริ่มต้นกับมื้อนั่นล่ะว่าซั่นมื้อใดดีมื้อใดพร้อมเดียวนี่ล่ะเริ่มต้นได้ดีที่สุดนั่นล่ะ ก็เริ่มเดี๋ยวนี้เริ่มคิดว่าสิเฮ็ดดีก็คิดไปแต่พี่ล่ะเริ่มคิดดีก็คิดไปแต่ตอนนี้ล่ะคิดพุทโธพุทโธไปนี่ล่ะอืม เริ่มเฮ็ดดีก็เริ่มตั้งใจไปแต่พี่ล่ะตั้งใจเฮ็ดหน้าที่ตั้งใจเฮ็ดงานงานเจ้าของก็คือการนั่งซั่นตัว ออกจากนั่งแล้วเพิ่นสิไปหยังก็คือเขาเรียนก็ งานเจ้าของก็คือเรียนก็ตั้งใจเรียนมันก็มีแต่สิหยังก็สิ ว่าไปเรื่อยตัวคันบ่ซั่นเราบ่ฮู้จักหยัง คันบ่ตั้งใจวิชานี่ก็บ่ฮู้จักหยังวิชาหน้าก็บ่เข้าใจก็มึนงงไป เดินงงด้วยดวงตีนไปบ่ฮู้จักอีหยังก็งงไปก็แล้วมือมั่งไปก็งงไปซื่อๆมื้อนึงเอ่อมื้อนี้มางงนั่นตัว นี่ก็เป็น วิธีการตั้งสร้างจิตสร้างใจเจ้าของสร้างกำลังใจให้เจ้าของเริ่มก็ต้องเริ่มเดี๋ยวนี้ ตั้งใจเรียนก็ตั้งเดี๋ยวนี้ตั้งชั่วโมงนี้ตั้งก็เข้ามาใหม่ก็ตั้งใหม่ก็เอาอยู่หั่นล่ะวิชานี่ก็ตั้งใจเรียนใหม่วิชานี่ก็ตั้งใจเรียนใหม่ ให้มันอยู่ต่อเนื่องไปอันนี้ล่ะพวกวิสมาธิมีการฝึกมาหน่อยมันก็สิรู้จักรู้จักทางรู้จักวิธีปฏิบัติเจ้าของ เรื่องกิจกรรม อนาคตอีกก็มื้ออื่นก็สิบ่แม่นเพิ่นสิพาไปปลูกดอกไม้อยู่แปลงนา มันใส่ชุดพละพอดีนั่นล่ะอืม ดอกไม้แล้วก็สิพาหม้ออุบลเพิ่นสิเพาะ เพาะพันธุ์ ดอกไม้ดอกไม้ดอกดาวกระจายมันจังล่อแมลงได้ดี ดอกดาวกระจายดอกหลายสีบ่มีกลิ่นแมงไม้สิมาบินมาเห็นกลางเว้นเป็นแมงที่ดีเป็นแมลงที่ดีมันสิบินเข้ามากลางเว้นพวกมากลางคืนมันสิมาพวกโจรมันสิมาออกกลางคืนดอกมันสิมาลอย กัดกกไม้กัดกินกกไม้แนวนั้นแนวนี้เฮาพวกมากลางเว้นนี่เป็นแมงดีเดี๋ยว มาป้องกันมานั่นมานี่มาเป็น ผู้ดีขึ้นมามากลางเว้นเอ่อพวกกลางคืนนี่เป็นแมงให้นะเด้อ นี่เอาดอกดาวกระจายมาล่อแล้วเพิ่นก็สิสอนวิธีเพาะพันธุ์ให้ เฮาสิสร้างฐานคนรักป่าขึ้นก็จะว่าให้ครูเฮ็ดการตอนกิ่งการทาบกิ่งการต่อกิ่งการติดตาการเสริมรากการนั่นการนี่เป็นเทคนิค การเพาะพันธุ์การขยายพันธุ์การอีหยังต้นไม้ไว้ตั้งแต่เนิ่นๆพอได้อบรมพอได้อีหยังชั่วโมงนึงมันอาจสิบ่โดนแต่ว่าก็เอาอีหยังจักอย่างนึงที่มันใกล้เคียง การต่อกิ่งก็คือสิตอนกิ่งก็คือสิบ่ยากเขาเจ้าก็สิเคยตอนอยู่เกษตรกร การต่อกิ่งการตอน การทาบกิ่งจังซี่ล่ะมันสิมีเทคนิคเทคนิคออกมาเอาเทคนิคพวกนี้มาสอนเขาเจ้าสี่ สี่เรื่องสี่อย่างก็สิได้สิบห้านาที สิบห้านาทีต่อ อ่า ชั่วโมงนึงก็สิเบิดพอดี เรื่องนึงสิบห้านาทีเรื่องละสิบห้านาทีสิบห้านาที เฮ็ดสไลด์เฮ็ดอีหยังขึ้นก็สิดีโดยเฉพาะนักเรียนอยากให้นักเรียนเนี่ยพากันมีความรู้พวกหมู่นี้เอาไปหัดตอนหัดต่อกิ่งหัดทาบกิ่งหัดเลือกจังไดเฮ็ดจังไดอันนี้ครูใดสอนก็สอนเข้าไปครูประจำชั้นหรือชิ้นงานอีหยังที่มันเกี่ยวข้องเรื่องก็บวกเข้าไปอีกเติมกันเข้าไปอีกก็เป็นทักษะวิชาเข้าไปอีกมันบ่ไปเรียนโดยตรงก็เรียนอยู่ใน กิจกรรมอยู่ในอันพวกนี้เฮาก็ได้อีกเข้าไปอีกอันนี้ก็พากันหัดพากันเบิ่งเอามันสิมีกิจกรรมมาเรื่อยๆกับพวกน้องหน้าเฮาการแสดงธรรมก็เห็นสมควรแก่เวลาก็จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ขอความสุขความเจริญจะมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกตัวนากันเถิด